เรื่องมีอยู่ว่าไปเดินเล่นสามย่านมิตรทาวน์นะคะ เดินเดินอยู่รองเท้ากัดเธอเอ้ยเจ็บมาก ไม่ได้การแหละต้องไปหารองเท้าเปลี่ยนด่วนๆ
แล้วนี่ไปเจอตู้กดรองเท้าแบรนด์รองเท้าแตะ Rubbersoul
เราเพิ่งเคยเจอตู้กดรองเท้าเป็นครั้งแรกนะคะ เขามีหลายสีหลายไซส์ให้เลือกเลย
ก่อนที่เราจะไปกดรองเท้าเราก็มาวัดไซส์เท้าของเรากันก่อนเลย
พอได้ไซส์แล้วก็ไปเริ่มกดกันได้เลยค่ะ
แน่นอนค่ะ เราก็เลือกสีชมพู baby pink เทาอ่อน
จากนั้นชำระเงินนะคะ เขาชำระได้หลายช่องทางเลย และขั้นตอนนี้เกิดขึ้นไวมากค่ะทุกคนชำระปุ๊บรองเท้าตกลงมาปั๊บ
และ ชำ จะบอกว่ารองเท้าแตะ Rubbersoul ตัวดังนะคะ มีดีไซน์สองสีไม่เหมือนใคร
แล้วเขาว่ามันโคตรนิ่มมันโคตรทน เนี่ยกระโดดกระโดดให้ดูเลยทุกคนมันนิ่มมาก แล้วเขาใช้วัสดุเกรดพรีเมียมนำเข้าจากอเมริการองรับน้ำหนักเท้าได้เป็นอย่างดีไซส์สี่ถึงสิบสามเลยนะทุกคนใครเท้าใหญ่ใส่ได้สบายมากคุ้มเงินมากราคาสองใบแดงเท่านั้นพิเศษสุดๆ
แล้ว ลอง มี ใคร แล้ว และ
เอาใจเดือนแห่งความรักนะคะสีชมพู
สีชมพู
baby pink มีขายแค่ตู้สาขาสามย่านมิตรทาวน์เท่านั้นเดือนกุมภาพันธ์
เฉพาะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้นนะบอกเลยใครใส่ก็น่ารักของมันต้องมีกันเลย
บอก โคตรนุ่มโคตรหนึบต้องรองเท้า Rubbersoul